สารคดีประวัติและความเป็นมาของเหยี่ยว เหยี่ยวเป็นหนึ่งในนกล่าเหยื่อที่มีความสำคัญในระบบนิเวศทั่วโลก มีความหลากหลายทั้งชนิดและพฤติกรรม อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ป่าทึบไปจนถึงทะเลทราย เหยี่ยวถือเป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญในเรื่องความเร็วและความว่องไว การล่าเหยื่อที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพทำให้มันเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหาร นอกจากนี้เหยี่ยวยังมีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น ซึ่งทำให้มันสามารถล่าเหยื่อและป้องกันตัวจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะทางกายภาพของเหยี่ยว เหยี่ยวมีขนาดที่แตกต่างกันไปตามชนิด ตั้งแต่เหยี่ยวขนาดเล็กที่มีความยาวเพียงไม่กี่สิบเซนติเมตร จนถึงเหยี่ยวขนาดใหญ่ที่มีความยาวมากกว่า 1 เมตร ขนของเหยี่ยวมักจะมีสีสันที่ช่วยในการพรางตัว เช่น สีเทา สีดำ สีน้ำตาล หรือสีขาว โดยเฉพาะบริเวณท้องหรือใต้ปีก ลักษณะเด่นอีกประการหนึ่ง คือปากที่แหลมคมและแข็งแรง มีปลายโค้งงอเพื่อช่วยในการฉีกเนื้อเยื่อ นอกจากนี้เท้าที่มีกรงเล็บแหลมคมก็เป็นอุปกรณ์สำคัญในการจับเหยื่ออย่างแน่นหนา เหยี่ยวมีสายตาที่เฉียบคมมากกว่ามนุษย์ถึง 4-8 เท่า ทำให้มันสามารถมองเห็นเหยื่อที่อยู่ไกลได้อย่างแม่นยำ ความสามารถนี้มาจากจำนวนเซลล์รับแสงในจอตาของเหยี่ยวที่มีมากกว่ามนุษย์ นอกจากนี้มันยังสามารถปรับสายตาให้เหมาะสมกับการล่าเหยื่อในสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น พื้นที่ที่มีแสงน้อย หรือการล่าในเวลากลางคืน พฤติกรรมและการล่าเหยื่อ เหยี่ยวเป็นนักล่าที่มีความว่องไวและรวดเร็ว เมื่อมันมองเห็นเหยื่อ เหยี่ยวจะบินลงมาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเหยี่ยวบางชนิด เช่น เหยี่ยวเพลิกิน ซึ่งเป็นนกที่บินที่เร็วที่สุดในโลก สามารถพุ่งตัวลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การบินในแนวดิ่งเช่นนี้ช่วยให้เหยี่ยวเพลิกินสามารถจับเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหยี่ยวส่วนใหญ่กินสัตว์เล็กเป็นอาหารเช่น นกเล็ก หนู กระต่าย และบางชนิดกินแมลงหรือสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ เหยี่ยวใช้วิธีการล่าที่หลากหลาย เช่น การบินโฉบเหนือน้ำเพื่อจับปลา การบินลอยตัวในอากาศเพื่อมองหาเหยื่อ หรือแม้กระทั่งการล่าร่วมกับเหยื่อตัวอื่นๆในบางกรณี การกระจายพันธุ์และถิ่นที่อยู่อาศัย เหยี่ยวสามารถพบได้ในทุกทวีปทั่วโลก ยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา บางชนิดอาศัยอยู่ในป่าทึบ เช่น เหยี่ยวคิ้วขาว ที่พบในป่าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนเหยี่ยวบางชนิดอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าป่าดิบชื้น และทะเลทราย เหยี่ยวบางชนิด เช่นเหยี่ยวอพยพ สามารถบินข้ามมหาสมุทรและทะเลทรายกว้างใหญ่เพื่อหาที่อยู่อาศัยและล่าเหยื่อ เหยี่ยวอพยพบางตัวอาจบินข้ามระยะทางหลายพันกิโลเมตรในแต่ละปีเพื่อหาสถานที่ที่มีอาหารเพียงพอ และมีสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต วงจรชีวิตและการผสมพันธุ์ เหยี่ยวเริ่มผสมพันธุ์เมื่อมีอายุประมาณ 2-3 ปี โดยปกติแล้วเหยี่ยวจะสร้างรังบนหน้าผาสูง หรือในพื้นที่ที่ปลอดภัยจากผู้ล่า ไข่ของเหยี่ยวมักมีจำนวน 2-4 ฟอง ซึ่งทั้งพ่อและแม่เหยี่ยวจะช่วยกันกกไข่และหาอาหารให้ลูกอ่อน หลังจากฟักไข่เหยี่ยวตัวอ่อนจะต้องอาศัยอยู่ในการดูแลของพ่อแม่ในระยะหนึ่งก่อนที่มันจะสามารถบินและล่าเหยื่อได้เอง ในบางชนิดเหยี่ยวอาจมีการสร้างรังแบบถาวรและกลับมาใช้งานรังเดิมในแต่ละปี นอกจากนี้เหยี่ยวบางชนิดยังมีพฤติกรรมการอยู่ร่วมกันเป็นคู่ตลอดชีวิต ซึ่งเป็นการเพิ่มความสำเร็จในการผสมพันธุ์และการเลี้ยงลูก ความสำคัญในระบบนิเวศ เหยี่ยวมีบทบาทสำคัญในการควบคุมจำนวนประชากรของสัตว์เล็กๆในธรรมชาติ การล่าของเหยี่ยวช่วยควบคุมสัตว์ที่เป็นเหยื่อไม่ให้มีจำนวนมากเกินไป ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ตัวอย่างเช่น หากไม่มีเหยี่ยวในการล่านกเล็ก ประชากรนกเล็กอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนเกินสมดุล ทำให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรทางธรรมชาติ เช่น เมล็ดพืชหรือผลไม้ที่นกเหล่านั้นกิน นอกจากนี้เหยี่ยวยังเป็นดัชนีวัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เนื่องจากมันอาศัยอยู่ในระดับบนสุดของห่วงโซ่อาหาร การลดลงของประชากรเหยี่ยวมักบ่งบอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม เช่น การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย หรือการปนเปื้อนของสารเคมีในอาหารและน้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างเหยี่ยวกับมนุษย์ เหยี่ยวมีบทบาททางวัฒนธรรมและสังคมมาเป็นเวลาหลายพันปี ในบางวัฒนธรรมเหยี่ยวเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความกล้าหาญ ตัวอย่างเช่น ในยุคอียิปต์โบราณ เหยี่ยวถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าโฮรุส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและการล่า นอกจากนี้เหยี่ยวยังถูกใช้ในการล่าเหยื่อในกีฬาล่าสัตว์ที่เรียกว่าเหยี่ยวล่าเหยื่อ ซึ่งเป็นการฝึกให้เหยี่ยวสามารถล่าสัตว์ได้ตามคำสั่งของมนุษย์ กีฬาเหยี่ยวล่าเหยื่อนี้ได้รับความนิยมในหลายภูมิภาคของโลก โดยเฉพาะในยุโรปและตะวันออกกลาง สถานภาพและการอนุรักษ์ ปัจจุบันเหยี่ยวหลายชนิดกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การล่าสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต และการใช้สารเคมีที่เป็นพิษต่อเหยี่ยวเช่น DDT ซึ่งเป็นสารเคมีที่เคยใช้ในการฆ่าแมลง ทำให้ประชากรเหยี่ยวหลายชนิดลดลงอย่างรวดเร็ว การอนุรักษ์เหยี่ยวมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาสมดุลของธรรมชาติ หลายองค์กรทั่วโลกได้ดำเนินการเพื่อปกป้องเหยี่ยวและที่อยู่อาศัยของมัน เช่น การฟื้นฟูประชากรเหยี่ยวที่ลดลง และการจัดการพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจถึงความสำคัญของเหยี่ยวในระบบนิเวศ และความจำเป็นในการอนุรักษ์เหยี่ยว